อ้าว อันนี้เป็นคลิปสำหรับทบทวนเนื้อหา เผื่อใครสนใจหรือเผื่อใครตามไม่ทัน หรือใครเรียนในเวลาไม่ได้ ต้องการมานอกเวลาหรือทบทวนตำราต่างๆ ใช้ตรงนี้ได้เลยนะคะ สมการกำลังสองตัวแปรเดียวบทที่ 3 คำว่าสมการ ก็คือต้องมีเครื่องหมายเท่ากับ กำลังสองก็แสดงว่าดีกรีสูงสุดต้องเป็น 2 ก็คือที่มันมีเลขยกกำลังสองนั่นเอง แล้วก็เป็นตัวแปรเดียว ตัวแปรเดียวก็หมายความว่าทั้งโจทย์ในข้อเดียวกันจะมีตัวแปรที่หน้าตาเหมือนกัน แบบเดียวเท่านั้น อย่างเช่นถ้าเป็น x ก็ x หมดเลย ทั้ง x กำลังสอง x กำลังหนึ่งอย่างเงี้ยอยู่ในข้อเดียวกัน ถ้าเป็น m ก็ m หมดเลย ถ้าเป็น y ก็ y หมดเลยทั้งข้อ อันนี้เขาเรียกว่าสมการกำลังสองตัวแปรเดียวนะคะ จุดประสงค์ของบทเรียนนี้มีอยู่ 2 ข้อ ข้อแรกก็คือสามารถแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียวได้ โจทย์ให้มาไงก็แก้ได้ ส่วนข้อ 2 ก็คือนำความรู้เกี่ยวกับสมการกำลังสองตัวแปรเดียวไปใช้ในการแก้ปัญหาได้ ก็คือเหมือนแก้โจทย์ปัญหานั่นเองนะคะ ซึ่งใครๆหลายคนไม่ค่อยชอบ อ้าว มาเริ่มแรกกิจกรรมแรกเรามาแนะนำสมการกำลังสองตัวแปรเดียวกันก่อนนะคะ แนะนำก็คือจะมีกระบวนการทั้งหมดเลย ตั้งแต่รู้จักว่าสมการกำลังสองมันคืออะไรอยู่ในรูปทั่วไปก็คือ ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ 0 โดยที่ค่า a b c เป็นค่าคงตัว ค่าคงตัวก็คือเป็นเลขอะไรก็ได้บนโลกใบนี้นะคะ แต่มีข้อแม้ว่า a ต้องไม่เท่ากับ 0 ทำไม a ถึงไม่เท่ากับ 0 เพราะตัวนี้ถ้า a เป็น 0 ก็แสดงว่าพอแทนค่าตรงนี้ไปเป็น 0 ปุ๊บ 0 คูณอะไรก็จะได้ 0 ตัวนี้จะหมดไป มันจะเหลือแค่ bx บวก c มันก็จะเป็นสมการเส้นตรงนั่นเอง เพราะ x กำลังสองเป็นสมการเส้นโค้งนะคะ ถ้ากำลังสองหายไปมันจะกลายเป็นเส้นตรง มันจะคนละเรื่องกันเลยนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องกำลังสอง เพราะฉะนั้นกำลังสองก็ต้องยังอยู่นะคะ ส่วนข้อ 2 3 4 5 มันเป็นขั้นตอนการหาคำตอบ เดี๋ยวเราไปเรียนจริงๆดีกว่า เพราะนี่เป็นทฤษฎีเดี๋ยวจะงง วันนี้เราจะเรียนแค่อีตรงนี้ หารูปทั่วไปของสมการกำลังสองตัวแปรเดียว รูปทั่วไปของเราจะเป็น ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ 0 ก็คือเรียงดีกรีนั่นเอง นะคะตั้งแต่ดีกรีนี้เลย x กำลังสอง ดีกรีกำลังสองดีกรีกำลังหนึ่งแล้วก็ ดีกรีกำลังศูนย์ไม่เห็นมีเลยคู่กำลังศูนย์นี่ไงอันแรก x กำลังสองอันที่สองเป็น x กำลังหนึ่งเพราะ x กำลังหนึ่งก็คือ x 1ตัว ส่วนตรง c ก็คูณกับ x กำลังศูนย์เพราะ x กำลังศูนย์มีค่าเป็น1นะคะเพราะฉะนั้น พอ1ไปคูณกับ c มันก็เลยกลายเป็น c ดังเดิมนะคะ ตรงนี้นะคะ มันจึงกลายเป็น ไม่เห็นตัว x นั่นเองนะคะมันก็จึงมีแค่นี้ฟึบฟึบฟึบ ขออนุญาตลบอ้าวครูจะลบทำไมหมดล่ะ เหลือไว้ตรงนี้ละกัน เพราะฉะนั้นพอเราจะหาค่า a ค่า a ก็คือตัวเลขที่อยู่หน้า x กำลังสองนั่นเองเป็นเลขอะไรก็เอามาเลยเป็น1ก็เอา1มาเป็นลบ2ก็เอาลบ2มาอะไรประมาณนี้ส่วนค่า b ก็คือเลขที่อยู่หน้า x เฉยๆก็คือค่า b นะคะค่า c ก็คือตัวสุดท้าย ที่เป็นตัวเลขเพียวๆนะคะ มีอยู่3ตัว ไปดูกันเลย ตัวอย่างแรก ก่อน ประการแรก เราต้องเอาโจทย์มา โจทย์เรามี 4 x กำลังสองลบ 3x ลบ2เท่ากับ0คราวนี้เรามาดูซิมันอยู่ในรูปทั่วไปหรือยัง ขออนุญาตเขียนรูปทั่วไป รูปทั่วไปของมันก็ต้องคือ a x กำลังสอง บวก bx บวก c เท่ากับ0นั่นเอง รูปทั่วไปก็คือต้องเรียงดีกรีเนี่ย x กำลังสอง x กำลังหนึ่งแล้วก็ไม่มี x นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ดูซิมันอยู่ยังนี่ก็กำลังสองกำลังหนึ่งแล้วก็ไม่มี x โอเคอยู่ในรูปทั่วไปแล้วคราวนี้ก็มาพิจารณาหาคำตอบ คำตอบของเราก็คือ เราจะขอเปลี่ยนเม็ด x กำลังสองหน้า x กำลังสองก็ต้องเป็น PA PA แล้วก็เป็นเลข4ใช่ไหมคะต่อไป PB PB อยู่ตรงนี้ PB เราก็จะเป็นลบ3แล้วก็ PC PC ก็จะคือลบ2อย่างเงี้ยเสร็จแล้วโอเคไหมเอ่ยจบ1ตัวอย่าง ต่อไปตัวอย่างที่2ตัวอย่างที่2ประการแรกโจทย์มา2คูณกับ x กำลังสองบวก5เท่ากับ5คูณกับ x บวก2แล้วก็ บวก1อ้าวถ้ามันเป็นอย่างนี้ทำยังไง เราต้องทุบกำแพงมันก่อน ทุบกำแพงก็คือเอา2แจกแจงเข้าไปเอาเลขหน้าวงเล็บเนี่ยแจกแจงเข้าไป นะคะ ทั้ง2วงเล็บเลยมีกี่วงเล็บก็จัดการมันให้หมดทุบกำแพง มาทุบกันซิ2คูณ x กำลัง2 2คูณ x กำลัง2เป็นอะไรก็เป็น 2x กำลัง2อ้าวต่อไป2ไปคูณกับบวก5ก็ต้องเป็น บวก10นะคะข้างหลัง5คูณ x ก็ได้ 5x 5คูณกับบวก2ก็เป็นบวก10อ้าว1ไม่ได้ทำอะไรกับใครลงมาเฉยๆ คราวนี้ก็เป็นการอพยพย้ายข้าง การอพยพดูตรง ดีกรีกำลังสอง เราเน้นค่า a เน้นให้ a เป็นบวกเสมอ จริงๆมันเป็นอะไรก็ได้ นะคะแต่ครูอยากให้เน้นเป็นบวกเสมอเพราะว่าครูได้ทำ worksheet ไว้แล้วครูล็อกคำตอบ ฝั่ง a ไว้ให้ a เป็นค่าบวกเสมอเพื่อที่คำตอบเราจะได้ไม่หลากหลายเกินไปและอีกอย่างก็คือสะดวกต่อการนำไปคำนวณในสูตรสุดท้ายด้วยคือวิธีสุดท้ายถ้า a เป็นค่าบวกอย่างเงี้ยมันก็จะคำนวณง่ายขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเราเน้นให้ a เป็นบวกเสมอ ตรงนี้เลย ขอเน้นไว้ก่อนพอ a เป็นบวกเสมอเราดูตรงนี้กำลังสอง กำลังสองดีกรีกำลังสองค่า a แล้วก็คือ2เป็นค่าบวกแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น ฝั่งอื่นมีหน้าที่ย้ายมาหา ดีกรีกำลังสองเพราะอันเนี้ยเขาเป็นบวกอยู่แล้วนะคะเราก็ลอกมาเลย 2x กำลังสองเป็นบวกอยู่แล้วขยับพื้นที่รอรับสมาชิกที่จะอพยพมา คราวนี้ที่อพยพมา5 5เป็นค่าอะไรเป็นเลขเฉยๆไม่มีเครื่องหมายอะครูถ้าไม่มีเครื่องหมายมันคือค่าบวกนะคะแล้วพอมันอพยพมาข้างนี้ มันก็คือลบ 5x จริงๆเราเรียนเรื่องแก้สมการกับสมการมาแล้วจริงๆมันต้องกำจัดด้วยการบวกด้วยลบ5ทั้งสองข้างใช่ไหมคะมันถึงจะกระโดดมาอยู่ข้างนี้แต่เนี้ยในฐานะที่เราเรียนอันนั้นมาแล้วเราถึงพูดวิธีลัดเลยขั้นง่ายๆก็คือใช้วิธีการอพยพย้ายข้างมาแล้วกันนะคะพออพยพมาเครื่องหมายมันก็เลยกลายเป็นตรงข้ามนั่นเอง ต่อไปตัวนี้ บวก10บวก1มันเป็นสปีชีส์เดียวกันรวมกันได้เป็น11ใช่ไหมคะก็อพยพมาจาก11ก็ต้องกลายเป็นลบ11คราวนี้ฝั่งขวาก็จะหมดบ้านแล้วเหลือแค่0ตัว คราวนี้ฝั่งซ้ายที่ได้มาเอามาคิดให้เรียบร้อยเรียงดีกรีให้พร้อม 2x กำลัง2ไม่มีพวกมาแล้ว alone alone ต่อไปตัวที่จะมาได้ต่อคือ ดีกรีกำลัง1ก็คือ x ตัวเดียวใช่ไหมคะก็จะเป็นลบ 5x ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย คือ อันนี้ กับอันนี้ใช่ไหมคะมันประเภทพวกเดียวกันคิดออกมาซิว่ามันได้เท่าไหร่ มี10นะมี10ใช้11ก็จะเป็น ติดลบ1ใช่ไหมคะข้างขวาคงเดิมฟึบเสร็จแล้วอยู่ในรูปทั่วไปหรือยังเทียบก่อน ax กำลัง2บวก bx บวก c เท่ากับ0อันนี้คือรูปทั่วไป ใช่ไหมคะเทียบแล้วได้แล้วเพราะฉะนั้นค่า a เราคือ2ค่า b คือลบ5และค่า c เราก็คือลบ1นั่นเองจบแล้วข้อนี้นะคะสวยงามตามท้องเรื่อง ตัวอย่างสุดท้ายหน้าตาอลังการหน่อยนะ ตัวอย่างนี้จะมีโจทย์คือ x ลบ5ส่วนด้วย 2x เท่ากับ x ลบ4ส่วนด้วย3เอาคราวนี้ทำยังไงล่ะเราจะกำจัดส่วนยังไงนึกถึงสิบทที่1บทที่2เรากำจัดส่วนยังไง กำจัดส่วนด้วย คอรนอใช่ไหมคะ ของ ตัวส่วน ซึ่งในที่นี้คืออะไร นี่ไง ใช่ไหมคะ ตัวส่วนเรามี 2x กับ3เพราะฉะนั้นคอรนอของเราก็จะคือ 2x คูณกับ3ก็เท่ากับ 6x นั่นเองนะ ได้เท่ากับตัวนี้ ขออนุญาตแยกพื้นที่มันไว้ก่อน อันนี้เป็นโน้ต คราวนี้เราจะมากำจัดมัน เอามันมาสิ เรามี x ลบ5อุ้ย ส่วนด้วย 2x กับข้างหลังเราคือ x ลบ4ส่วนด้วย3ฟึบฟึบ เราก็เอาคอรนอมาคูณ คอรนอของเราก็คือนี่ไง 6x นะตัวข้างหลังเนี่ย 6x เอา 6x มาคูณข้างหน้า หรือข้างหลังก็ได้ 6x มา 6x มาเพราะเราจะกำจัดตัวส่วน คราวนี้ก็มาตัดทอน กันหน่อยสิ นี่ 2 1 2 2 3 6 ใช่ไหม x หาร x ก็เหลือ 1 หมดไปแล้ว 1 หาร 1 ไอ้ x หาร x ก็เหลือ 1 นะคะ 1 คูณอะไรก็ได้ตัวเดิม เนี่ย x ได้ 1 x ได้ 1 3 คูณ 1 ก็เหลือ 3 นั่นเอง ส่วนตัวหลัง 3 1 3 3 2 6 ยังเหลือ px อยู่ เพราะฉะนั้นที่เหลือฝั่งซ้ายก็จะคือ 3 คูณกับ x ลบ 5 ฝั่งขวาก็จะเหลือด้วย 2x คูณกับ x ลบ 4อ้าวเหมือนเดิม เหมือนข้อเมื่อกี้เลยคือทลายกำแพงเข้าไป โดยการแจกแจงเข้าไปนั่นเอง อ้าว 3x 3 คูณ x ก็คือ 3x 3 คูณกับลบ 5 ก็คือลบ 15 ฝั่งขวา 2x คูณ x ก็ได้ 2x กำลัง 2 2x คูณลบ 4 เป็นลบ 8x คราวนี้มาเลือกการอพยพ ดูซิ ดูดีกรี 2 อยู่ฝั่งทางขวา เลขหน้าตกค่า a คือเลข 2 เป็นค่าบวกอยู่แล้วใช่ไหมคะ ถ้าเป็นค่าบวกอยู่แล้วอยู่ที่เดิม ถ้าเป็นค่าบวกให้อยู่ที่เดิม ถ้าเป็นค่าลบต้องอพยพนะคะ เนี่ยค่า a เป็นบวกอยู่แล้วอยู่ที่เดิม 2x กำลัง 2 ลบ 8x คราวนี้เราไปให้ไอ้ฝั่งซ้ายอพยพมา นี่เลย 3x อพยพมาก็ต้องเป็นลบ 3x ใช่ไหมคะ ต่อไปลบ 15 อพยพไปก็ต้องเป็นบวก 15 ฝั่งซ้ายก็หมดบ้าน หมดบ้าน อ้าวก็ได้เป็น 0 เท่ากับ คิดใหม่เรียงดีกรีกำลัง2มาก่อนก็คือ 2x กำลัง2ต่อไปลบ 8x กับลบ 3x นี่ซ้อนนี่เป็นนี่แล้วอยู่ 8 เป็นนี่อีก 3 ก็ติดนี่ 11 x ตัวท้าย 15 ไม่ยุ่งเกี่ยวกับผู้ใดตามมาอย่างเรียบร้อยอ้าวคราวนี้เรียงดีกรีแล้วใช่ไหมคะมี x กำลัง2มี x เดียวแล้วก็ไม่มี x อ้าวเรียงมาแล้ว เพราะฉะนั้นหาคำตอบ a แล้วก็เป็นอ้าวคำตอบอยู่ข้างบน a เป็น 2 b เป็นลบ 11 และ c เราคือ 15 โอเค จบปิ๊งสวยงาม ส่วนงานนี้เป็น worksheet ที่ใช้เฉพาะเติมเฉพาะตัวเลข เพราะฉะนั้นการเติมตัวเลขของหนู หนูดู ถ้าเป็นเลข 2 เฉยๆ ก็พิมพ์เลข 2 ลงไป ถ้าเป็นลบ 11 ก็พิมพ์ตามนี้เลยลบ 11 ไม่ใส่วงเล็บอย่างนี้นะคะ ถ้าใส่อย่างนี้ปุ๊บมันไม่ตรวจให้ เพราะครูล็อกเฉลยให้เป็น ลบ 11 เฉยๆ ไม่มีวงเล็บนะคะ เนี่ยถ้าเป็นค่าบวกก็ใส่ปกติอย่างนี้ โอเคนะ เสร็จแล้วไปลุยใบงานกันเลย